ณ วัดบ้านหัน ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้มีเศรษฐีใจบุญเดินทางมาจากกรุงเทพ อยากมาเห็นวัดบ้านหัน จึงได้ขับรถมุ่งหน้ามาที่วัดบ้านหัน จันทราราม ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และได้มาร่วมทำบุญงานทอดกฐินประจำปีที่วัด พร้อมกับได้เตรียมเงินสดมาร่วมทำบุญโปรยทานให้กับพี่น้องชาวบ้านเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท โดยได้โปรยทานลงมาจากหอระฆัง ด้วยแบงค์ หนึ่งพัน แบงค์ ห้าร้อย แบงค์ หนึ่งร้อย และแบงค์ ยี่สิบ จากการสอบถามเจ้าอาวาสท่านได้เล่าว่าไม่มีใครทราบชื่อเศรษฐีท่านนี้ ชาวบ้านที่มาร่วมงานทอดกฐินหลายพันคนตะลึง และมีความสุขปลาบปลื้มกันอิ่มบุญกันเป็นอย่างมาก
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า